นะไป นะครับ หืม อะไรนะ ล่วงอีกแล้วเหรอ กลางวันแสกๆได้นี่ หืม ผมก็จะตกใจนิดนึงขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน นะ ครับ อ้าว นี่คืออะไรอ่ะ แสดงว่ามีคนมาเขียนไว้นี่มันขึ้นสนิมมันเอ้ยไม่มันขึ้นสนิมมาตี มีคนมาเขียนไว้นะครับทุกท่านนะเออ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 โอ้ย เออนี่นะ อ่าแสดงว่ามีคนมาเขียนไว้เนี่ยครับประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ตามนั้นเลย ผมได้เดินทางมาทำธุระ นะครับมาหาอาแล้วก็ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยที่ผมมาขอน้องกุมารเลขธูปที่น้องกุมารล้มทับใส่นะสองหนึ่งศูนย์เนี่ยไม่เข้า แต่ไปเข้าตรงหุ่น หุ่นที่เป็นชุดไทย ที่อยู่ในคลิปเดียวกับน้องกุมารคือแปดเจ็ด ที่บอกว่าผมถ่ายกล้องไปปุ๊บแล้วหุ่นมันตกลงมามันเป็นเลขหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ท่านผู้ชม เลขยังอยู่ครับเห็นไหมไหมแปดเจ็ดเห็นไหมนะ เห็นไหมผมผมยังไม่กล้าเขาเดินไปฝั่งนู้นเลย นู่นเห็นไหมนั่นเลขเข้าเลยครับผมท่านผู้ชมนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันจุกคู่ทุกคนกับน้องทับทิมนะครับผมเด้อเป้า อีกแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอานั่นเห็นไหมนั่น ท่านผู้ชมนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่น ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ท่านผู้ชมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะผมมาอยู่ที่วัดกู้นะครับตรงพระนางเรือล่มหรือว่า วัดกู้ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้เดินทางมาทำธุระ นะครับมาหาอาแล้วก็ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยที่ผมมาขอน้องกุมารเลขธูปที่น้องกุมารล้มทับใส่นะสองหนึ่งศูนย์เนี่ยไม่เข้า แต่ไปเข้าตรงหุ่น หุ่นที่เป็นชุดไทย ที่อยู่ในคลิปเดียวกับน้องกุมารคือแปดเจ็ด ที่บอกว่าผมถ่ายกล้องไปปุ๊บแล้วหุ่นมันตกลงมามันเป็นเลขหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด นะครับเข้านะครับท่านผู้ชมนะแต่ก็อย่าลืมเลขน้องกุมารก็แล้วกันไอ้สองหนึ่งศูนย์ไม่แน่อาจจะออกตามหลัง แต่วันนี้เนี่ยที่ผมมาเนาะวันนี้ผมมีผลไม้มาไหว้น้องกุมารด้วยนะครับก็จะมาขอเหมือนเดิมกับน้องกุมารทับทิมนะครับใครที่ดูในคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะกดติดตามด้วยทางหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะ อ่าก็วันนี้เนี่ย จะมาขอคือผมขอแค่ตัวเดียวพอเลขธูป เนาะขอเลขธูปตัวเดียวพอของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับที่มาขอ เลขธูปแค่ตัวเดียวโดดๆพอก็คือว่าน้องกุมารจะให้ตัวไหนแบบไหนก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับทุกท่านเด้อวันนี้เดินทางมาถึงวัดกู้เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายทำตรง ทุกสถานที่เดี๋ยวผมจะส่องตามจุดตรงนั้นตามจุดตรงนี้ นะครับผมนะว่า น้องกุมารจะให้ตัวไหนยังไงเผื่อมีอะไรเป็นแบบ มันมีคือจังคือจังมันสิมีเส้นนะครับผมนะคือจังไม่แบบ ถ้าสังเกตอะไรผิดสังเกตอะท่านผู้ชมแบบ ให้เบื้องหลวดอย่างงวดที่แล้วเห็นไหมเลขอ่าอะไรนะชุด หุ่นชุดไทย หล่นใส่ก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดใครได้ดูบ้างเข้านะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมได้มาตามต่อมี เอฟ ซี บอกว่าหนุ่มอาร์ม มาตามต่อเลยนะครับผมนะมาตามต่อเลยนะครับมาขอโชคขอลาภมาตามต่อถือว่าแม่นอยู่นะครับผมถือว่าเข้าอยู่นะเพราะว่าเลขมันไม่เยอะเพราะอะไรมีแค่หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดกับเลขน้องกุมารแค่นั้นน่ะมีอยู่สองชุดเลขมันไม่เยอะนะไม่ใช่ว่าไปไม่ใช่ว่าจะไปเอาตรงนู้นตรงนี้ ไม่ใช่เลยแต่ผมที่ผมจะมาขอน้องกุมารก็คือเลขธูป เนาะเลขธูปแล้วก็ ดูตามจุดต่างๆถ้าไม่ใช่เลขก็ไม่ต้องเอาเอาเฉพาะเลขธูปก็พอนะครับท่านผู้ชมเด้อไปโอเคเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยอยู่ข้างหลังผมข้างๆผมเนี่ยตรงนี้เองครับผมไปครับ ไปครับผมนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับที่ วัดกู้นะครับผมนะ ตรงนี้เลย อ่า นู่นเดี๋ยวเราไปขอน้องกุมารตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมเด้อ อ่า วันนี้ผมก็ได้ซื้อผลไม้มาให้นะครับนี่ โอ้ผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไปจุดธูปทางนู้นเนาะแต่ตรงนี้มีมีแต่กุมารนะครับท่านผู้ชมเนาะ กุมารเยอะจริงๆ อืมพระราหู อืม เดี๋ยวเราไปขอทางนู้นดีกว่า นะครับไปขอทางนู้น เพราะว่าผมจำได้นะ เลขอ่า เลขไอเลขหุ่นตรงนั้นอ่ะมันเข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เข้าจริงๆนะ โอ้ยขอเห็นตุ๊กตาเลยขอเสียว อืม เสียวอีหลี เข้าจริงๆเข้าจริงๆนะครับ อือหือ หุ่นหุ่นหุ่นตรงนู้นท่านผู้ชมเห็นไหม หุ่นที่มันเข้าแปดเจ็ดอ่ะ มันตรงนู้นเลย นั่นแหละ นั่นแหละเห็นไหม เลขยังอยู่อยู่นะ เลขยังอยู่อยู่ นะครับทุกท่าน อืม หุ่นหุ่นท่านผู้ชม เลขยังอยู่ครับเห็นไหมไหมนั่นแปดเจ็ดเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมผมผมยังไม่กล้าเขาเดินไปฝั่งนู้นเลย นู่นเห็นไหมนั่นแหละเลขเข้าเลยครับผมท่านผู้ชมนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ตรงนั้นเลยแหละครับผมนะครับตรงนั้นเลย นะครับอือหือ ตรงตรงนะครับ นี่ เอาแต่เลขธูปผมยังอยู่นะครับทุกท่าน เลขธูปที่ว่าน้องน้องหล่นหล่นทับใส่ นี่ไงน้องกุมารทับทิม เห็นไหม นี่ยังอยู่นะครับทุกท่านนี่ นี่ไงไอ้สองหนึ่งศูนย์ยังอยู่นะเดี๋ยวผมจะพังออกนะ เดี๋ยวจะขอต่องวดอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้จะขอใหม่แต่ว่าเลขตรงนั้นเข้าไอ้แปดเจ็ดตรงนั้นเข้าอ่า เดี๋ยวเรามาขอ น้องกุมารทับทิมใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอเอาผลไม้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่านะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากราบมาไหว้กัน นะครับ อันนี้แม่พระนางบ่ นี่เขียนสี่เจ็ดศูนย์ อืม ขนลุกนะครับทุกท่านนะบางที ขนลุกมากๆผู้ถ้าถ้ามาเจอสัมผัสกับตัวเองจะรู้เลยนะครับทุกท่านเนี่ย ข่อยงานไปข่อยยังเสียวออกตรง เออคือคือคือชุดไทยเยอะๆอย่างเงี้ยมัน มันเสียวจริงๆท่านผู้ชม เออนู่น เสียวจริงๆอือหือ ฮึบเออกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน นี่นี่ชุดไทยตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เลย นี่นี่ที่เห็นกัน เนี่ยเลขเข้านะครับเนี่ย เนี่ย หล่นใส่ผมงวดที่แล้วอ่ะตรงนี้แหละหล่นใส่ผมเลยหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดแล้วมันมีแล้วเลขมันออกแปดเจ็ดนะครับ ถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชมเด้อ อ่า เลขเข้านะครับ จริงๆปังนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ ที่ผมมาขอนะก็มาขอของประจำงวดประจำวันที่ สิบหกนะครับมิถุนายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ อ่า โอ้โหวันนี้ทำไมมันเงียบจังวะท่านผู้ชมกลางเว้นนี่นี่ขนาดกลางเว้นนี่ คุณป้าที่อยู่ทางนู้นน่ะ ที่ผมวันนั้นน่ะวันวันนั้นที่ผมอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็ผมบอกว่าผมผมเรียกป้าป้าแกอยู่ตรงนู้นป้า ที่ป้าป้าป้าแกอึ้งไงป้าแกอึ้งแกก็เลยเดินหนีเลย เออผมบอกว่าป้าเรียกเรียกเรียกให้ป้ามาดู ที่ผมเรียกป้าเบาๆวันนั้นอะเรียกให้แกมาดูแกแกแกว่าแกทำเงี้ยแกทำมึงเงี้ยไม่เอาแกเห็นเลยแกเห็นแล้วแกอึ้งเลย นะครับเออ ไม่ใช่นี่ชุดเนาะหื เหมือนผมเห็นเลข เอาแล้วอีกแล้ว อันนั้นเห็นแปดเจ็ดเนาะ อันนี้อีกแล้วเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันมันเหลี่ยมตา อ๋อสองหนึ่งห้า เอาไม่แน่ครับผมท่านผู้ชม ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับตอนจุดตรงนี้นะครับ เห็นนะครับทำให้ผมเห็นนะ ครั้งที่แล้วก็เห็นเป็นหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดครั้งนี้เห็นเป็นสองหนึ่งห้านะครับ เอาเอาเอาเบิ้งสีมูหรือสีเจ้าที่นี่งวดนี่ เอาละท่านผู้ชม เห็นปะ สองหนึ่งห้า เอาลองดูครับผม นะจู่ๆให้ผมเห็นอีกแล้ว นะครับอ่ากับหุ่นเอียงคือมาถือจะตากับหุ่นนี่แหละคอยเอา เออ เยอะๆมีอะไรไหม ต้องดูซะก่อนนะอันดับแรกเออ งานมากสี่ขอขนลุก กลางเว้นกับซางเถอะ เออบอกคนดูนะคุณ ข้างหลังข่อย เจ้าเบิ่งเอา บอกคนลุกจังไหนล่ะข้างหลังข่อย เออไหวว่าเจ้า นั่นละ คุณ เต็มเต็มจอเลย อืม กลางคืนแห่งเสียวกันหลังครับ กลางคืนแห่งเสียวสันหลังสุดๆ ด้านข้างนี้มันมีอะไรนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะมีแล้วนะนี่เป็นเศษอิฐเศษปูนกำแพงเก่าๆแต่ก่อนเนาะ อืม อย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามีอย่างล้นให้ข่อยเห็นเด้อ ข่อยบ่เอาน้ำเด้อนี่ เออ นะครับ <coughs> มานะครับเดี๋ยวเรามาขอนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับกับน้องกุมารทับทิมนะครับผมนะมาขอโชคขอลาภนะครับ งวดประจำวันที่ อ่าสิบหกนะครับมิถุนายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนกับน้องทับทิมนะครับผมเด้อเอ้า อีกแล้ว อีกแล้ว ต่อหน้าต่อตาขออีกแล้ว ปังแน่นอนท่านผู้ชม ถ้าถ้าถ้าเฮ็ดแบบนี้ข่อยต้องมีเลขหมองใดหมองหนึ่งเขาแน่นอน บ่เลขธูปกับเลขหมองซ่องหมองหุ้นนั่นแหละ <coughs> อีหลี โอ้โห สุดจริง กระดิ่งทอง อืมพาไปเคยพาเพิ่นไปเหรอเพิ่นยังเบิ่งข่อยได้นี่ท่านผู้ชมเห็นเบิ่งเบิ่งข่อยท้ายพร้อม โอ้โห แต่งวดที่แล้วเนี่ยป้าแกเห็นด้วยกับผมไงแกเห็นจนก็อึ้งเลย แกเดินหนีเลยเมื่อตอนที่ผมเรียกป้าป้าเนี่ย อืม อือหือ สุดครับ ขนลุกจริงๆ กับน้องกุมารทับทิม <coughs> เสียงผมไม่ค่อยมีละท่านผู้ชมไหมเก็บเก็บคอ นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ จะได้มากราบมาไหว้กันเนาะมาขอโชคขอลาภกันงวดงวดนี้ดูว่า น้องกุมารทับทิมจะให้ตัวไหนยังไงแบบไหนน้องกุมารเนาะเออให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นได้เขาได้โชคได้ลาภเพิ่นให้เพิ่นได้ถือสามตัวตรงๆ โอเคป่ะ เออเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นได้ มากราบมาไหว้กันได้ซื้อของหลอกของเหรียญมาให้เด้อน้องกุมารเด้อโอเคนะเออน้องกุมารเนาะ นั่นโอ้โห เฮ้ยเอาท่านผู้ชม อันนี้ก็ร่วง แม่กูเจอกลางวันแสกๆเลยวะที่นี่ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย เอาไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องมากราบมาไหว้เลยนะครับผมไปครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะ อยู่ที่น้องกุมารทับทิมนะครับ อ่าวันนี้ก็ ตั้งกล้องนะตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ <coughs> โอ้ย อ่าตั้งกล้องตรงนี้เลย กับน้องกุมารทับทิมมาขอโชคขอลาภนะครับด้วยการผมเตรียมเลขธูปมาแล้วนะครับเลขธูปตัวเดียวโดดๆนะครับอ่า แล้วก็ผลไม้ที่วางต่อหน้าท่านผู้ชมน้ำแดงนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้มาขอกันงวดงวดนี้ ว่า น้องกุมารทับทิมจะให้ตัวไหนหรือจะไปให้ตรงหุ่นหรือเปล่าตรงไหนให้สังเกตดีๆนะครับอ่าอีหลี นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าแต่ว่าเลขธูปงวดที่แล้วที่น้องกุมารที่หล่นใส่ตรงนี้นะไม่แน่นะครับอาจจะออกตามหลังก็ได้นะครับลองดูครับผมนะครับถ้าถ้าออกมาแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะมาบอกว่าโอ้ย มาออกตามที่หลังเออไปออกมาหุ้นก็จะมาออกตามที่หลังทีลองดูครับผมแบบนี้ไม่มีเสียหายครับผมนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมา เดี๋ยวผมขอจุดเลขธูปก่อนนะเพราะว่ามันจะมันมันจะนานนะ ทุกท่านเนาะมันจะนานเพราะว่ามันต้องรอเลขธูปกว่าจะไม่หมด ขอเอาเด้อมูเจ้าเด้อ ขอกับน้องกุมารทับทิมขอเอาเลยนะครับบอกกล่าวน้องกุมารทับทิมเลยขอโชคขอลาภเพิ่น เบิ่งว่างวดงวดนี้ที่โตได้จังได ก็บอกกล่าวเอา มันไหม้หรือเปล่าเลขธูปผมเนี่ย มันไฟปลอมบ่เนาะ มันคือเลขธูปบ่ใหม่ มันเอฟพีที่ว่าไฟปลอมไม่ปลอมกี้ขนเจ้าของมันกันนะใหม่ คอยหยอกเล่นซื้อๆเด้อ อ่ะนะครับจุดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวปักตรงนี้ให้เห็นเห็นเลยนะครับผมนะเอานี้ก่อนเอาก่อนเนาะ อ่า นี่ นี่นะครับ อ่า มาเดี๋ยวก็ผมจะจุดธูปนะครับบอกกล่าวขอน้องกุมารไปพร้อมๆกันนะครับ บอกกล่าวขอไปด้วยกันเด้อไปพร้อมๆกันเด้อหมู่เจ้าเด้อขอโชคขอลาภ ลมนิดนึง อ่ะนะครับ มาไหว้บอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ อ่ะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อน้องกุมาร ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมเด้อน้องกุมารเด้อเออ กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นเป็นแฟนคลับที่เป็นเพิ่นเบิ่งคลิปน้องกุมารณตอนนี้เด้อน้องกุมารเด้อมื้อนี้ได้เอาน้ำผลไม้น้ำแดงมาไหว้ให้น้องกุมารแล้ว งวดที่แล้วที่ได้มาขอมาวัดมาวัดกูหม่องเฮาหม่องนี้เนาะ เลขหม่องหุ่นที่หุ่นมันตกอ่ะ เลขเข้าเด้อน้องกุมารเด้อแต่ว่าหม่องธูปที่ว่าอย่างหม่องนี้นี่ยังบ่ทันได้เข้าเด้อน้องกุมารเด้อ ตัวนี้สิมา ขอไหมสิมาเอาไหมแต่ว่า ก็ถือว่าได้ให้เข้าแปดเจ็ดเนาะ งวดนี้ที่มาขอของงวดอ่าวันที่สิบหก เว้าผิดวันที่หนึ่ง มิถุนายนนี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่เด้อ เออบางทีก็หลงเว้าผิดเว้าถือได้วันที่วันที่ เออวันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อน้องกุมารเด้อปีหกแปดนี่แหละ ขอเลขธูปที่สมัยนะตอนเนี้ยเอาเลขธูปตัวเดียวโดดๆเลยสามตัวตรงๆน้องกุมารเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ บางทีคลิปไหนอย่างเงี้ย หลงหลงไปพูดวันที่ผิดอย่างเงี้ยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับอ่าบางทีก็หลง หลงบอกผิดบอกถูกเนาะท่านผู้ชมเอาบอกเก้า น้องกุมารนะครับโดยตรงเลยท่านผู้ชมอ่า บอกเก้าขอโชคขอลาภเพิ่น นะครับ ขอเพิ่นเบิ่งกันนะขอให้เพิ่นได้สามตัวตรงๆเบิ่งกันนะ ว่าจะเป็นจังไดแบบใด นะครับ บอกเก้าเพิ่นเอาขอโชคขอลาภเพิ่นเอา งวดงวดนี้ก็ให้เป็นปังๆเด้อน้องกุมารเด้อให้โชคให้ลาภเพิ่น ตรงๆเลยนะครับผมนะเออ ตรงๆเด้อท่านผู้ชมคอยอยู่หลังกล้องมานี่ท่านผู้ชม นะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมเมื่อกี้อะไร หืม ข่อยยังขยับ บ่ตาฝาดนะบางหัน เดี๋ยวนะ ไม่ตาฝาดนะ หรือว่าข่อยตาฝาดหรือข่อยตาฟางหรือว่าข่อยตื่นนอนใหม่ๆ บ่มีหยังเนาะ อืมหรือว่าข่อยตื่นนอนใหม่ๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไร อ่า อ่าบอกกล่าวขอโชคขอลาภกับน้องกุมารทับทิมครับผมท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับผมนะ ของงวดประจำวันที่เท่าไหร่หนึ่งมิถุนายนนี้เนาะอ่าพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี้นะครับผมขอให้โชคดีนะครับผมเด้อ การสุขุสุขคนเลยนะครับ หืม ท่านผู้ชม ขนลุกนะครับผมเฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกท่าน อะไรเนี่ย กลางเว้นแสกๆท่านนี่ไหม กลางวันแสกๆนะครับทุกท่าน คุยขนลูกอามเอ้ย จังไดดีวะ ฮะมาถึงทางบ่ดิ โอ้โหทุกท่าน กลางเว้นจนข่อยบ้ากล้าแหกปากแล้วเอาตรงๆเด้อ อืม เดี๋ยวนี้พระเพิ่นพระเพิ่นขันแนมข่อยอยู่ที่ท่านผู้ชมพระเพิ่นดูผมถ่ายคลิปอยู่นะ เออ โอ้โห ขนลุกครับทุกท่าน สุดจริง ผมขอดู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 ห่างๆเลย นะขอดูห่างๆเลย นะครับเลขทูบด้วยดูเลขทูบด้วย อ่า นะครับ สุดจริงครับผมทุกท่าน อือหือ ขนลุก เนี่ยผมก็ดูเนี่ยเนี่ยดูดูดูผม เนี่ยอยู่หลังกล้อง โอ้ สุดจริงครับผมท่านผู้ชม อือหืออามเอ้ย นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเลขเลขทูบด้วยกันเลย จองมาจองมาเลขทูบเลย นะครับเอาเลขทูบเลย นะนี่ เอาเลขทูบเลยให้มันชัดๆเลย แป๊บนึงนะครับ อ่าเลขทูบไม่ไม่ได้สองตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมเด้อ มีสี่มีแปดนะครับ อ่า มีสี่มีแปดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนสุขุสุขคนเลยนะครับ เห็นเห็นขอกันตรงๆ โอ้ยคอยบ้ากล้าออกจากสายเลย โอ้ยน้องอามเอ้ยปาดขนข่อยลุกท่านผู้ชมเลย อืมกูทีนี้ ขนลุกขนลุกขนลุกแห้ง ขนข่อยลุก ขนาดกลางเว้นเลยนี่ สี่แปดนะครับท่านผู้ชม ขนลุกแห้ง สี่แปดนะครับขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันไหม้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชมเด้อ ขนลุกจริงๆเอ้าเอาเฮ้ย กระถางถูกกระดิกเอง เฮ้ย ฮะ กระถางธูปกระดิกเองท่านผู้ชม หุย อีหยังน้องมาดีมานี่มานี่เป็นอีหยังน้องมาดี โอ้โห กระถางถูกกระดิกเอง สี่แปดยังน้องเรื่อยๆโอ้ยเหล็กถูกกว่านั้นใหม่เมื่อไหม เห็นไหมท่านผู้ชมดูหลวงพ่อเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ นั่งดูอยู่ผมดูเห็นไหมเพิ่นก็อยู่เพิ่นก็เบิ้ง เบิ้งผมถ่ายคลิปอยู่ นะครับผมเนาะ หลวงพ่อเพิ่นก็เห็นผมถ่ายคลิปอยู่เพิ่นก็สิหูเลยนะครับผมเนาะ เออเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่ามีคนมาขอมาไหว้เนี่ยน้องกุมารกระดิกเองเห็นจ่าตาเลยเขาว่า มีคนมีคนเห็นเห็นเห็นหลายคนแล้ว นะครับเห็นหลายคนแล้ว จริงๆ เห็นหลายคนแล้วมีคนเห็นหลายคนแล้วนะครับท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเราจะเจอแต่ข่อยผู้เดียว นะครับ อือหือ ขนลุก ข่อยจ้องอย่างเดียวเลย ซี่อย่างน้อยมาที่นี่ท่านผู้ชมว่ามันซี่แปดแปดบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งกันนะ น่าจะสี่แปดแปดนะครับท่านผู้ชม ใช่ไหม สี่แปดแปดนะครับทุกท่าน เดี๋ยวให้ไหม้ให้ไหม้หมดดีๆก่อนเราจะได้ confirm นะครับ โอ้ผมยืนหลังกล้องผมก็ขนลุกนะ ขนลุกแห้งดีท่านผู้ชมบ่แม่นว่าขนขนลุกขนลุก ขนลุกจริงๆ ต้องรอให้มันหมดน่าจะเป็นสี่แปดแปดครับผมนะครับ อ่าน่าจะมาแล้วแหละประมาณสี่แปดแปดครับผมขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกันสุขุสุขคนครับกับที่วัดกู้พระนางเรือล่มนะครับตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนงวดที่แล้วเลขชุด ไทยนะครับเข้าเต็มๆนะครับแปดเจ็ดนะครับ งวดนี้มาเจออีกที่นี่มาเจอชุดไทยสองหนึ่งห้าอีก อ่า มีมีเลขอยู่แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนครับ อ่าสรุปนะครับท่านผู้ชมเด้อไม่หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มานะครับ สี่แปดแปดนะครับผมเด้ออ่า นี่เห็นไหมสี่แปดแปดท่านผู้ชม สี่แปดแปดนะครับขอให้โชคดีนะครับการสุขุสุขคนเลยนะครับผมนะสี่แปดแปดนะครับผมนะ เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอานั่นเห็นไหมนั่น ผมบอกว่าแล้วกระดิกเอง จริงๆ โอ้โหอามเอ้ยกังเว้นแสกๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย นะ โอ้ยเนาะอามเอ้ยกามาวะ กังเว้นมันมันอาจจะมีอย่างนี้ท่านผู้ชม อุ้ยน้องกุมารเอ้ยถ้าที่ให้เขาใครเขาเด้อสี่แปดแปดตัวนี้เด้อเจ้าน้องกุมารเด้อ เออนี่เด้อตัวนี้เด้อ เออสี่แปดแปดตัวนี้ท่านผู้ชมเด้อ ท่านผู้ชมนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่น อีกแล้วครับผมท่านผู้ชม อามขนลุกคอยขนลุกท่านผู้ชม โอ้โหไม่เอาเลยท่านผู้ชมพอแล้วพอแล้ว นะครับอุ้ยโอ้ยคอยเห็นเจ้าแม่ก็ขนลุกแล้ว นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับโอเคนะครับตามนั้นเลยนะครับขอให้โชคดีครับผมท่านผู้ชมเฮงๆรวยปังๆกันสุขุสุขคนกับน้องกุมารทับทิมนะครับที่วัดกู้พระนางเรือล่มขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ